อันนี้คืออะไรอ่ะ
การ์ดไงเฮียมึงถามแปลก
เออทับทำกูทำไม
ทับไปเลย
2,000เนี่ย
หวัดดีซูสนามุริเลนวันนี้ใจมาเจอฉัน
อะไร
เขาเป็นไร
ๆเบียวนะเบียวนะ อันนี้เบียวนะ
ไม่ได้เบียร์แค่เป็นเบียร์แต่เกมการ์ด
หนักแน่นเลย
เป็นสีหนึ่งสอง
เฮีย
ดราก้อนโว
ได้ไม่เคยมี normal เลยเฮีย เออก็หกห้าไดอะตั้งแต่หนึ่งขึ้นสี่
เชิญก่อนเลยครับ
สไลด์เอง
normal
อะไรเอง
ตัดตัว
ไข่ดาว
ผมขอทิ้งมังกรนินจาโทงาจินะ
ลากูลา
เคียแล้วก็เข้าโซ
จะเบียวยังเนียนชื่อไม่ได้เลย
กูแห่กูแตกไอ้เหี้ย
เรซินที่ดอก
โจมตีไปที่มันก่อน
เทคดาเมจ
ขอลูกสาวหน่อย
บอดแดก
คุณไม่พูดชื่อนี่ครับคุณเล่นการไม่เป็นนะ
โอ้โห กูไม่เบียวไงน้อง ดูกองก่อน แล้วก็คอลงมาในสภาพเรียนนะครับน้องๆหนูๆได้คีย์บัส
ชื่ออะไรครับ
บัสเตอร์ดัก
ดักดัก
เปลี่ยนสอง
ให้ยาวกว่านี้ป่ะล่ะ
ฮะ
คอยาว
ก็ขอยาวกว่านี้อ่ะ
เฮ้ยไอ
บัสเตอร์ดักไอ้เหี้ยดาวไอ้สัตว์
ไอติมไม่เฉย
มีเฉยเปิดสามไม่มีเหี้ยอะไรทั้งนั้นนะครับเกม
จงวอต้องวอไอ
สองกองเหลี่ยม เป็นแค่นี้ ไม่มากไม่มาย
รู้เลย
2 เม็ด
2 เม็ดไรก็รับเลยดิคนจริงเขาไม่กล้าหรอกพี่รู้ป่ะ
คีย์แว่นพลังข้าง
เฮ้ย
เอาฮิวไปก่อน
เออยังไม่มีคีย์หรอก
คีย์แว่นพลังข้างเฮ้ย
พลัง
สัตว์ยังเข้าอยู่20
โอ้ยไม่อยากต้องการ
ไม่เริ่มก่อนมันไม่เห็น
ต้องการละ กลัวเนาะ
ไม่ได้กลัว
ลองสั่นกลัวอนาคตใหม่ดีนะ
ผมต้อง search
ทิ้ง
ประกันภัย
เปิดประกัน
คนจริงอ่ะพี่รู้ป่ะเขาแห่เลย
ก็ได้
อย่าเคกูเลยยังชอบเลยเนี่ย
คู่นี้ที่พี่รัก
ไม่ไปถึงว่าเกมสอง
เอาไปเลยเอาไป
เอาเอ้ยไม่เจอ
เห็นขอบหน่อยเอาใหญ่เลยสัตว์
ขอบ
เห็นขอบทองทองเอาใหญ่เลย
ตีแบบ
โอ้ยัง
ฮิตเทคแล้วก็ผมก็ได้จั่วไง
จั่ว
ไปเข้าเอ้ยมีละ
ทิ้งมีช่วย
มีไอวอไอหนี
ไรบัสเตอร์ดาร์ก
แฟนทอมบัสเตอร์ดราก้อนโอเวอร์ลอดก๊อปชื่อกูไอ้เหี้ย
ลง
กดเทคได้ปะไม่ได้
ไม่ได้ลงอย่างลง ตัดตัดตี
อ้าว
ตีข้างเหรอ
ใช่แล้ว
ทำไมจะต่างกันเท่าไหร่แค่คนละเกรดเฉย
สองคีย์ยัง
เฮ้ยมึงเปิดเกินปะเนี่ยอ๋อไม่ใช่
ใช่นี่มือกู
ตัดตัดตัดตี
โซมหลุมกี่ใบนำ
ก็ไม่ได้ต่างกันเท่าไหร่แค่มึงเกรด3กูเกรด1
หน่อยอันนี้
8 ใบ
พอดีเป๊ะ2ได้23
2ได้เร็วว่ะ หนังผีเลยสัตว์
ทำไมเสียงมันน่ากลัวจังวะ
ไม่มี
ทำไมเสียงมันน่ากลัวจังวะ
บวก 5,000 บวก10,000อันนี้ออก15
21ฮิตเทค
กาดไม่ได้เลยว่ะ
ตอแหลคนดูไอ้เหี้ย
โอ้ยเรื่องจริงอยากให้คนดูดูมือวิญญาณคิวพลัง
ไอ้เหี้ยแม่งตอแหลแม่งดูก้องไอ้สัตว์
ไปถึงล่าง
อันนี้บวก10ไม่พอไม่พอไม่พอ
ดูการ์ดไป
เอ้ย
ว่าซิว่าทอนกี่ใบก็ได้
ถูกแล้วถูกแล้ว
เฮ้ยคุณจะเหลี่ยมผมอ่ะดูดิคนดูดูไว้นะ
ผ่าน กูลืมว่ากูไม่ได้เอาบัตเตอร์ตีอีกไปอีกทีนึง
โอ้โหไร
ลุกเลยคีพลังไอ้เหี้ย
โดดสะบัดบวก 5,000
เย็ด
20
ซิว่าทอนเขาไม่จัว
ไปไป
มึงยังล้าหลังต้องมานั่งไรร่างแรกเหรอวะ
พี่เราไม่เข้ากระดูกแบบพี่หรอกจริง
ไม่เลย
ล้าหลังจริง
มาเลยได้เข้า
อ่ะที่นี่ไปเหอะ
จบไหม
ได้ครับ
สองข้าง
เอ้ยมีแล้ว
แล้ว
ไม่บอกอะไรนี่มีละ
9,000
40,000
ๆขยันสร้างซาวนะไอ้เหี้ย
ขี้
จบละ
พลังข้างนี้
อีกแล้ว
เขาเรียกว่าสร้างซาวในหัวใจเนี่ย
อีกแล้ว
เยสทิ้ง
เออหลุดจริงนะ
ตาโตเยสรู้
18 2ขี้วัน
คิดว่าตึงเหรอวะ
แน่นอน คนจริงไม่พูดมาก
เออ
ใจเดียวโอ้ยเฮ้ยคุณอะไรเนี่ย
เอ้ย เอามันเกิดได้ก่อนเนี่ย อุ้ย
สกิล
อุ้
10 ตีข้าง
ยบอกก็ดัก
โอ้
ตีดิ
วันตี
มันตีเข้า
38ตีข้าง
ขอสามอารมณ์
มึงจะพี่จะกันทำไม
เลข 35
เปิดเจ็ด
พี่ปล่อยไปเลยผ่าน
กันไม่ได้ ตัว
ทำไมฉัน
เพอร์โซนาไรแฟนทอมบัสเตอร์โอเวอร์ลอด
เจ็ด
คันตบัส2 โซบัส
คาราบา2โซบัส1
มัน23
ทำอะไรอ่ะ
ไม่ใช่
คอเดนหนึ่ง
คุณไม่คอว่าผมไม่เห็นหน้าคุณมากดเทค
โจ 2
ใช่แล้วน้องชาย
โอ้
สกิลโซบัส 1ลงอย่างไหนก็ได้นะครับทุกคน
โด
ดูกองก่อน
ไม่เอาแล้วหูยเผ็ด
คอเลย
ขึ้นมา
บอด
คอไม่ได้
บอส
คอได้ดิคอเกต
ไม่ได้
38
คอได้ดิคอเกต
เหี้ยแล้ว
คอได้ดิคอเกต
บูทแรงด้วย
โอ้
คอเกต
ยเหี้ยแล้วท่านผู้ชม
38
โอ้ปล่อยอ่ะ ฟอนไอ้
คอเกต
38
ปล่อยเลยฟอนดอนี้
คอเกต
13
ยาสีฟันปะ
13
บานลุก
13
คอเกต
เองส่งไปอีก
เขา ไปว่าไปเด็กเขามีดีแล้ว
3ที
3มิดเรามีมิด
มิดเข้าเลย
คอเกต
ขนาดนั้นเข้าเลย
คอเกียร
แวน ผ่าน
หอมหวานเลย
คอเกต
ไลท์เดอะแวนการ์ด
38
แล้วไหนโอเค
Dragonic Overlord The End
38
เย
46
เนี่ยร่างสุดท้ายของข้าพ็เจ้าแต่ข้าพเจ้าก็จะตีแวน
ด
ไอ้ยแป๊บนึงนะ
เย
ที่เทค
บอกร่าง
็ด
38
สุดท้ายเฮียแม่งโผล่มีกี่ร่างภาคจี
อันนี้ของจริงแล้วไอ้ในเกมการ์ดจริงๆแม่งร่างสุดท้ายจริงๆแล้วไอ้ภาคดี
38 68 46 46 85
เท่าไหร่
18
51,000
เหี้ยโคตรแรงเลยปล่อย
เท่ากันเลย 51,000 2 ข้าง
คีแวนพลังข้างนี้
เฮ้ย
ขอ
วู้ฮู้
สองแดม ผีพลังแวน
กูไม่น่าตายหรอกไอ้เหี้ย
น่าจะ
อุ้ยเกือบขี้แตก เกือบขี้แตก
เท่าไหร่
เฮ้อไหลลูเคียนรีเวิร์ส
สามสิบป่ะ
ที่ผ่านที่ไหน
เท่าไหร่
ไอ้เหี้ย
โอเค
18ได้เข้า
ทำไมน้องไม่ปาเลยกัน
มิด
เท่าไหร่
บอกให้
23มีทริปเปิล
แน่ใจเหรอ
มีทิปเปิล
เอ้ยขี้ ทางนี้ดีไหมเข้าเอาทางนี้
เข้า
ขอยิงก่อนนะยิงบาดาขึ้นไป
ให้มัน
โอเค
23ข้าง
เอ้ย
นี่ไง
ช็อตอะดิตีข้างอ่ะ
ก็ผ่าน
ไม่มีอะไร
เอ้ยเพอร์โซนา
เพราะมันตัดปัญหาแรกๆ
เอ้ ย เฮ้ยพอผิด
โอเค
เอ้ย
ทีละเทค
อืม
คนนี้ก็หมื่น
อืม
แล้วก็เดี๋ยว
โอ้ยแค่
ประมาณ
เริ่มมาเลย
โซบะสี่
อย่างนี้
อืม โอเคเป๊ะเราได้เวฟหนึ่งโอเค
ข้อมาทำเหี้ยอะไรวะ
ฟัง
อ๋อ
เดี๋ยวมึงก็รู้ฮะ แวน
พอมาแดกเหรอ
เอ้ย
มาแอ
รีวิว
28เลยวะเพอปะ
มาแอ
เคยพอไปแล้ว
28
มาแอ มาแอ
พี่จะโซใบหนึ่งใช่ไหม
ที่จบ
กระโดด
เออ
ท็อปโซดูสี่ใบ
ให้นี่เดียว
อืม
ดูสามใบนำซิลเวอร์คอยสี่ใบก็ได้จากนั้น
เออ
โอ้ไม่น่าดูเลย ไม่น่าดูเลย
เออ
วางผิดข้างไอ้เหี้ย
ปั๊ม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 
แถวหน้าปัดเท่าไหร่นะปัด9,000
ตายเก้า
ได้อีก
ไปเลย21
ตรงตีไปที่วันการ์ด
ได้อีก 28
ปั๊ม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 
28ขอ5,000
ใช่ไหม
มันยังว่าจบแค่นี้หรอกสูข้างนี่
ทำไมคอพันวะ
ก็28แวน
โอเค
กับโชว์ 20,000
ฮิวฮอลแวน
ไปยูแอนรอบหนึ่ง
ปั๊ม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 
28
80 18 27
ขี้ อ๋อข้างนี้หมดเลย
23 31
ใช่27
35
ใช่
บรรกาศ
ใช่แล้ว
ทำเองก่อนมันไม่จบสู้อ่ะ
จบการต่อสู้ของคุณ
อีกสักคิดกัน
โอ้ย
2 ขี
ปั๊ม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 
20,000ข้าง
ไอ้เชี่ยนี่มันเลี้ยวอ่ะ
ดูกัน
ฮิวพาวกันอยู่ได้
จบ
ไม่เข้านะ21
หมดสนาเขาหมดแล้วไอ้เหี้ย
เดี๋ยวเข้า
เดี๋ยวใจเสียดิวะ
ยืนเท่าไหร่
ปั๊ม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 
ยืน 23
ปั๊มปั๊มปั๊มเฮ้ยเฮ้ย
เออกูโดนอะไรเนี่ยเหี้ยเปิดท็อปอย่างกับเลี้ยงมา
ไอ้เหี้ย ไม่ดิแป๊บนึงลงใหม่
ปั๊มปั๊มปั๊ม
อันนี้เราสองหัว
ไม่เจอหรอกเอาจริงไอ้เหี้ยมันเหลือกี่ใบ
ออก
มัน
ในกอง
มาเท่าไหร่วะ
จะ
อย่าลืมนับเลยหนึ่ง
ออกมาครบแล้ว
ครบแล้วออกไป
21 21
คือฟ้า17
เอาทิกเกอร์มาดิได้จริงอ่ะ
7
17 บวกหมื่น 27
17อันนี้ 27
นี่เลย
9
ชาลอต
โลภไง
30,000
27 9
เฮ้ยเหี้ยเปิด
3
ปั๊มปั๊ม
โอ้บอสทำให้ไอ้เหี้ย
ฮะ ตีข้างไม่เข้า
แต่ว่าข้างเขาตีปอบแปะว่ะ
จบเนาะ
ดูรวมๆแล้วไม่เข้า จบเทิร์น
ดูเธอ
แวน
อันนี้
ปานนท์
ตัวนี้
ทำผมไปแล้ว
แตก
ปั๊มปั๊มปั๊ม
ตัว3
เปิดไหมล่ะ เปิดดูเลยไหมล่ะ
เปิดดีครับรอเฮียอะไรรีดกอง
2 3 ไป
เออ
ว้าวว้าวว้าว
เชี่ยทำหน้าอย่างงี้นี่น่ากลัวจัดเลย
กูรู้กองกูหมดแล้ว
ไม่ใช่ 28 38
normal กูมีแค่3ใบ
ควยยังไงว่าได้ไงก็ได้ทิกเกอร์สินะ
ปั๊ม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 
เป็น
ปั๊ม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 
ดอกแรกกูปล่อยเลยเฮียขี้พลัง
48
อ๋อ
Where is my butt
สกิลวิทาย
สองได้
กูสองหนึ่งใบขึ้นเราลง
ควัน
นี่กี่ใบ
ไม่จะเจออีกเหรอ ไอ้เหี้ยมันเกิดอะไรขึ้นกับกู
23
เด็กมันรีด
23
normal ไง
ขี้ตาย
บาบา